เฮ้ย ทำบ้าอะไรวะ
พี่ก๊อฟ ขอบคุณพี่ก๊อฟมากๆเลยนะคะที่วันนี้พาหนูมาเลี้ยงข้าว
โหอัน เธอจะมาเกรงใจอะไรพี่ตอนนี้เลี้ยงข้าวแค่มือเดียวเอง พี่อะ อยากเลี้ยงอันไปตลอดชีวิตเลยนะ ได้ไหมครับ
จะดีเหรอคะ
โหยอัน ดีสิ พี่เต็มใจมากเลยนะ วันนี้พี่จะได้เจอครอบครัวอัน พี่มั่นใจเลยนะว่า เราสองคนจะได้แต่งงานด้วยกัน แล้วก็ใช้ชีวิตคู่กันแน่นอน เอออัน ถ้าพี่สาวอันมาอยากกินอะไรสั่งเต็มที่เลยนะไม่ต้องเกรงใจพี่
ค่ะ หนูก็ต้องขอโทษพี่ก๊อฟด้วยนะคะ เราสองคนก็ยังคบกันได้ไม่นาน หนูก็พามาเจอพี่ของหนูละ แต่พี่ของหนูเนี่ยอยากเจอพี่ก๊อฟมากๆเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอกอัน ดีซะอีก พี่จะได้รู้จักครอบครัวอัน ถ้าจะให้ดีกว่านี้ก็ รีบแต่งได้เลยยิ่งดี
สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะ
น้ำเปล่า
รับแค่นี้เหรอคะ
เออ
พี่ก๊อฟ ทำไมพี่ก๊อฟสั่งแค่น้ำเปล่าล่ะคะ หรือว่าจะรอให้พี่ของหนูมาก่อนแล้วค่อยสั่ง
อัน พี่ว่าเราไปหาร้านอื่นกินกันดีกว่าไหม
ทำไมล่ะคะ
คือ พี่ไม่ค่อยชอบพนักงานร้านนี้อ่ะ เป็นผู้หญิงแท้ๆสักอะไรก็ไม่รู้เต็มตัวไปหมดหี น่าขยะแขยง
หนูว่า มันก็ดูสวยดีนะคะ
ไม่เห็นจะสวยเลยอัน ดำก็ดำ สักอะไรก็ไม่รู้ สกปรก
แต่ คนสมัยนี้เขาก็สักกันนะคะ พี่ก๊อฟก็มองมันเป็นงานศิลปะสิคะ
มันจะเป็นศิลปะได้ไงอัน ฝากไว้ที่ตัวน่าเกลียดจะตาย อีกอย่าง มันจะติดตัวเราไปตลอดชีวิตเลยนะ พอเราแก่หนังเหี่ยว อันคิดว่า มันจะเป็นศิลปะอยู่อีกไหม พี่ว่า พอถึงตอนนั้นมันคงไม่สวยแล้วแหละ
แต่ผู้ชายเขาก็ชอบสักกันนะคะ
ผู้ชายสักมันเป็นเรื่องธรรมดา แต่ผู้หญิงสักเนี่ย พี่ว่ามันน่าเกลียด อันอย่าไปทำอะไรแบบนั้นนะ พี่มองว่า มันจะลดคุณค่าของผู้หญิงลง ยิ่งสักเต็มตัวออกชายผ้า มันดูแย่มาก ถ้าพี่มีแฟนแล้วแฟนพี่ทำแบบนั้น พี่รับไม่ได้แน่นอน
ทำไมล่ะคะ
มันไม่มีผู้ชายดีๆคนไหน ชอบผู้หญิงที่มีรอยสักหรอกนะ จะมีก็แต่พวกชอบโชว์โอ้อวด ขี้ยา นักเลง พวกที่ชอบใช้กำลังมากกว่าสมอง พวกชนชั้นล่างถึงจะชอบ
โห รอยสักพี่นี่สวยมากเลยนะคะ
ใช่ สวยมากเลยนะ ไม้ไปสักสิ เดี๋ยวพี่เอาตังค์ให้ พี่ว่าผู้หญิงสักเซ็กซี่มากเลยนะ
ขอบคุณมากนะคะ
พี่ก๊อฟ คิดแบบนั้นจริงๆเหรอคะ
ใช่ครับ ว่าแต่ เมื่อไหร่พี่สาวเธอจะมา
น้ำมาแล้วค่ะ
เสิร์ฟเสร็จ ก็รีบไปสิ จะยืนบังวิวอยู่ทำไม เฮ้ย ทำบ้าอะไรวะ
ก็เห็นว่าใจดำเลยจะเอาน้ำล้างให้ แต่ดูแล้วเนี่ยคงล้างไม่สะอาด
อะไรของมึงเนี่ย
ก็รอฉันอยู่ไม่ใช่เหรอ ฉันนี่แหละพี่สาวของอัน
พี่สาวของอัน
ใช่ค่ะ นี่พี่นุ้ย พี่สาวของหนูเอง
นี่ ฉันจะบอกอะไรให้แกรู้ไว้นะ ไอ้หน้าปลาดุกชนเขื่อน ฉันไม่ใช่พวกสกอยที่แกชอบดูถูก แต่ฉันเป็นเจ้าของร้านร้านนี้ ส่วนเรื่องที่ฉันสักเนี่ย ฉันจะสักส่วนไหนของร่างกายมันก็เป็นเรื่องของฉัน มันเป็นสิทธิส่วนบุคคลของฉัน แกไม่ต้องมาเสือก
ใช่ เราจะสักหรือว่าไม่สัก พี่ก๊อฟก็ไม่มีสิทธิ์มาตัดสินเขาจากภายนอกนะคะ
ผู้ชายสักมันเป็นเรื่องปกติ แต่พอผู้หญิงสัก ทำเป็นรับไม่ได้ แกเอาตรรกะอะไรมาตัดสินว่าอะไรควรอะไรไม่ควร
นี่คุณ มันจะมากเกินไปแล้วนะ
มันไม่มากเกินไปหรอกค่ะ เพราะหนูเอง ก็มีอะไรจะให้พี่ก๊อฟดูเหมือนกัน
ทำไมเธอ
ใช่ค่ะ หนูก็สัก
อัน เธอไปสักตั้งแต่เมื่อไหร่
ที่เมื่อกี้พี่บอกว่า ผู้หญิงที่มีรอยสัก ดูแล้วมันน่าเกลียด สกปรก ถ้าพี่ไม่ชอบผู้หญิงที่มีรอยสักขนาดนี้ เราก็เลิกกันเถอะค่ะ เพราะหนูก็รังเกียจเหมือนกัน ผู้ชายที่จิตใจคับแคบ อคติกับคนอื่น เพียงเพราะรูปลักษณ์ภายนอก เพราะสำหรับหนูเนี่ย หนูคิดว่าการกระทำต่างหาก ที่จะตัดสินว่าเขาเป็นคนที่ดีหรือว่าไม่ดี ไม่ใช่แค่รูปลักษณ์ภายนอก หรือว่ารอยสัก
ฉันจะบอกอะไรให้นะ ถึงแม้ฉันจะสักเต็มตัว แต่ฉันก็ไม่เคยไปขอข้าวใครกิน รอยสักเนี่ยมันไม่ได้บอกว่าใครเป็นคนดีหรือว่าใครเป็นคนไม่ดี แต่การกระทำแล้วก็จิตใจต่างหากที่สำคัญกว่ารูปลักษณ์ภายนอก คนแบบแกไม่มีรอยสัก แต่ว่าจิตใจแกต่ำแล้วก็สกปรกกว่าพวกฉันอีก จะดีจะชั่วเนี่ยมันอยู่ที่ใจไม่ใช่รอยสัก เอาไว้ให้แกบินได้เมื่อไหร่ค่อยมาสั่งมาสอนฉันแล้วกันนะ แต่ว่าตอนเนี้ยแกรีบไสหัวออกไปจากร้านฉันเดี๋ยวนี้ แล้วก็เลิกยุ่งกับน้องสาวฉันได้ละ
เออ กูก็ไม่อยากคบสกอยเหมือนกัน
ปล่อยมันไปเหอะผู้ชายแบบเนี้ย มีไปก็ปวดหัว
จ้าจ้าพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายอุ้ยป้าป้าหนูหนูลิและเข้ามาจ้ะไข่กระโปงจ้าไข่กระโปงมีเกมรางวัลให้เล่นด้วยนะอุ้ยรางวัลรับไปเลย 1,000 บาทถ้าทายถูกเนี่ย
1,000 เลยนะครับเลขเข้ามาครับเลขเข้ามา
เลมาจ้ะอุ้ยน้องมา
อุ้ยน้องมาเร็วมาเร็วเร็วไอ้น้องมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
พี่จ้ามานี่แหละอุ้ยนี่เรามีกฎอยู่แค่2ข้อ ข้อแรกก็คือ คุณน้องทายมาว่าไข่ดาวเนี่ยจะสุกภายในกี่นาที นี่แล้วส่วนข้อที่2นะจ๊ะก็คือคุณน้องเนี่ยจะต้องซื้อไข่กับทางร้านพี่เท่านั้นซึ่งไข่ฟองละ100 บาทถ้าทายถูกนะจ๊ะรับไปเลย 1,000 บาท
โอ้
นี่
1,000 เลยนะ
1,000 บาทเลยนะ 1,000 บาท
อย่างเยอะอย่างเยอะ
พี่ มันจะสุกจริงเหรอพี่
โอ้ยคุณน้อง
สุกดีน้องดูแดดโหแดดโคตรแรงแล้วเห็นไหม ไอ้สองฟองเนี่ย ป้าเมื่อกี้เพิ่งทายถูกไปโดนไปเท่าไหร่นะ
โอ้ยโดนไปเท่าไหร่นะ โอ
2,000 โอ้โห้สองฟองโห
ยได้ 2,000 โอ้ยเขาเสียเงินแค่เท่าไหร่นะ
200
200เองเขาได้กลับไปเรื่อง 2,000 เนี่ย
โอ้ยเจ๋งอะไม่เคยเห็นมีใครขายแบบนี้เลย
ต้องละต้องละลองไหม
เธอ ลองดูไหม
ได้
เออ <laughs> ให้งั้น10 นาทีเนาะ ค่ะเอา10 นาทีพี่สองคน
สองคนนี้10 นาทีเท่ากันนะ
ค่ะ
200 200
จ่ายกันมากันจ้ะ
แต่100คนละ100คนละ100
200คนละ100นะคนละ100
100
ขอบคุณค่ะคุณน้องโอเคเก็บไว้ที่พี่เนาะ
10 นาทีนะ
นะ
10 นาทีค่ะ
10 นาทีนะรอนะ
ค่ะ
โอเค
10 นาทีกันใช่ไหม10 นาทีเนาะมา
ค่ะ ค่ะ
เจจะเริ่มจับเวลาแล้วนะจ๊ะ อุ้ยนี่นะจ๊ะ10 นาทีนะ10 นาทีนะ อ่ะ เริ่ม แล้วนะเริ่มแล้วนะลุ้นเลยลุ้นเลยลุ้นเลย จะสุก10 นาทีหรือเปล่า ฮะ เป็นไงแม่กินแล้วเนี่ยโอ้ยเพิ่งผ่านไปแค่20 วิรอกันนะ มา
เดี๋ยวดูก่อนว่าตอนนี้กี่องศา โอ้32 องศา ค่ะ
รอน้อง จะสุกไหม สุก อู้ ครบ10 นาทีแล้วจ้าครบ10 นาทีแล้วเนาะ <laughs> แล้วไข่สุกไหมเนี่ย
ไม่สุก
ไข่มันไม่สุกอะน้อง
โหอะไรเนี่ยพี่รอตั้งนานร้อนก็ร้อนไข่ก็ไม่สุกเก้าอี้ก็ไม่มีให้ลูกค้านั่ง โอ้
น้อง อีกสัก10 นาทีเนี่ยอาจจะสุกก็ได้นะลองไหมลองไหมอีก100อีก100
อีก100นะอีก100 เอาไป
100 100 100
โหถ้ารออีกก็เสียอีก100สิไม่เอาแล้ว
น้อง แต่ถ้าน้องได้เนี่ย 1,000 เลยนะใช่ไหม 1,000 เลยนะ
ใช่ เสียแค่200นี่ได้ไปเลยนะ 1,000 นะ
กำไรหน่อๆเลยนะ
โอ
1,000 1,000 คนละ2
้ เอาไหม
เฮ้ยรวมกัน 2,000 เลยนะ
โอ้ไม่เอาแล้วเธอไปเถอะไม่เอาแล้วพี่
โอ้ เอา โอ้ งั้นค่อยมาใหม่นะน้องเนาะมีเงินแล้วกันแล้วค่อยมา
วันหลังนะน้องนะวันหลังนะ เรียบร้อย ทำยังไงมันจะสุกเนี่ย 4-5 วันก็ไม่สุกนะเนี่ย
โอ้ยพวกโง่
โห
โอ้ยมาเลยเข้ามาจ้า
เลขเข้ามาจ้า
ไข่กระโปรงจ้าไข่กระโปร
ไข่กระโปรงจ้า
งมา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 ให้ทายกันปีเกมสนุกสนุกเยอะแยะเต็มไปหมด
ได้ 1,000 จ้าได้ 1,000 จ้า
แกมานี่มานี่ฉันมีเกมใจแกเล่น นี่ แกเห็นเกมนั้นไหม
ไข่กระโปรง ทายถูกรับ 1,000
ใช่แล้วจ้านี่เจ๊มีกติกาให้แค่2ข้อ2ข้อเท่านั้นข้อแรกก็คือให้คุณน้องทายมาว่าไข่จะสุกภายในกี่นาทีส่วนข้อที่2ก็คือคุณน้องจะต้องซื้อไข่จากทางร้านของคุณพี่เท่านั้น ฟองละ100 บาท100 บาท ถ้าคุณน้องทายถูกเนี่ยรับไปเลย 1,000 บาท 1,000 บาทเลยนะ อ๋อ
แกดูนั่นดิ ไข่สามฟองนั้นอะแกเห็นไหม ฉันเป็นคนเล่นเองนะแก ฉันได้ไปแล้ว 3,000 เนาะเนาะ แกไม่เชื่อเหรอ ฉันเป็นเพื่อนแกนะฉันไม่โกหกแกหรอกนี่ เขาให้จริง
โอ้คุณน้องคะคุณน้องเป็นเพื่อนกับน้องคนนี้เหรอคะ เนี่ยงั้นก็โปรโมชั่นพิเศษเลยคุณน้อง1ฟองถ้าทายถูกรับไปเลย 2,000 จากปกติพี่ให้1,000นะนี่รับไปเลย 2,000 บาท 2,000
2,000
2,000
2,000
2,000
เฮ้ยเฮ้ยเอาค่ะเอา อุ้ย100นี่ค่ะนี่ค่ะ100
โอเคจ้า1ฟองเนาะ1ฟองเอากี่นาทีเอ้ยเอากี่นาที
ทายเลยกี่นาที
เอา20 นาทีค่ะ
20 นาทีเนาะ
20 นาที
อ่ะเดี๋ยว <coughs> คุณพี่จะจับเวลาแล้วนะจ๊ะกลับเวลานะ20 นาทีอุ้ยลุ้นเลย
อืม
เริ่ม
เฮ้ย ร้อนเนาะน่าจะสุก
อากาศอย่างนี้สุกอยู่แล้ว น้องลุ้นต่อไปเลยจ้าเหลืออีกตั้งเยอะ นี่เข้ามาดูใกล้ๆได้นะ อากาศร้อนขนาดนี้ยังไงก็สุกเนาะ
จริง
โหน้องเหลืออีกตั้ง10 นาที รอต่อไปยาวๆเลย
ยังไงก็สุกยังไงก็สุก
เออ
นานจังวะ เมื่อไหร่จะสุกอ่ะ
พี่ครับ ไข่กระโปรงเนี่ยถ้าทายถูกรับ 1,000 ใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่จ้า
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ผมขอทายต่อน้องเขาเลยนะครับ ผมให้พวกพี่500เลย แต่ผมขอทายว่า5 วัน
โหน้อง แบบนี้มันโกงกันนี่หว่า5 วันใครจะอยู่รอวะ
โกงงั้นเหรอครับ แล้วพวกพี่ล่ะ ไม่โกงกันยังไง เมื่อกี้เนี่ย ผมเห็นนะครับ ว่าพวกพี่3 คนเตรียมกันมา แล้วพวกพี่2 คนเนี่ย ยังให้ค่าจ้างเขาอีก200
ลูกค้าไม่มีเลยวะ สงสัยนะเราต้องหาการตลาดแล้วแหละ จริงๆ
ไข่กระโปรง นี่พี่ หนูขอถามอะไรหน่อยสิ หนูเห็นพวกพี่มาขายแบบนี้นานแล้วนี่ มันสุกจริงไหม
<laughs> ไม่สุกอะน้อง
เอ้า แบบนี้มันก็โกงกันชัดๆอะดิ
โอ้ยน้องแบบเนี้ยเขาเรียกว่าการตลาดถ้าพวกพี่ไม่ทำแบบเนี้ยแล้วพวกพี่จะเอาอะไรกิน น้องคิดดู แดดร้อนแค่เนี้ย มันจะสุกได้ยังไงไข่อยู่บนกระโปรงรถเนี่ยมันจะสุกได้ยังไงมันไม่ใช่เตาแก๊สซะหน่อย
น้อง อยากได้รายได้เสริมไหม เอางี้ไหม ถ้าน้องหาลูกค้าให้พี่ได้เนี่ย5 คน พี่ให้เลย200
อ๋อ
5 คน200สนใจไหม
โอ้เอาป่ะมาเป็นหน้าไม้พวกพี่เอาไหม5 คน200
ให้เลยให้ไปเลย200 200ให้ไปเลย
ให้เลยเหรอ
ให้เลย
นี่200 200 บาทเอาไปก่อนเลยน้องนี่แล้วก็ไปหาเพื่อนมาให้พี่หน่อย5 คน
5 คนให้อีกถ้าได้อีก5 คนให้อีก200
เออรวมเป็น400เลยนะ
สนพี่ โอ้พี่ หนูมีเพื่อนหน้าโง่อยู่คนหนึ่งเดี๋ยวหนูมันหลอกมาให้พี่
เออโอเค รีบๆมานะน้อง
มันต้องได้อย่างนี้สิ
จริงโอ้ย ได้คนถ้าได้10 คนโอ้ย1,000
ร่ำรวย
ร่ำรวยโอ้ยลด
ร่ำรวย
โอ้ยโกงเกินอะไรกันล่ะไม่ได้โกงไม่ได้โกงก็เนี่ยไข่สามฟองเนี่ยน้องเขาเป็นคนได้จริงๆเขาทายถูกได้ไป
ตอแหล พูดโกหก นี่พวกพี่สามคนจะไม่ยอมรับใช่ไหม งั้นเดี๋ยวผมเอาอะไรให้ดู นี่
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ทีเนี้ย จะยอมรับได้ยัง ถ้ายังไม่ยอมรับเนี่ย เดี๋ยวผมจะแจ้งตำรวจนะ
โอ๊ยอย่าจ้ะโอ้ยอย่าเพิ่งนะคุณน้องนะ คือเนี่ยที่พวกพี่ทำแบบเนี้ยก็เพราะว่าเงินมันไม่พอใช้มันเป็นการตลาดถ้าพวกพี่ขายแค่ไข่เจียวธรรมดามันก็ไม่พอกับค่าใช้จ่ายอะน้องน้องเข้าใจพวกพี่หน่อยนะพวกพี่ไม่ได้หลอกใครเลย
จริงจริง
จริงๆนะ
หยุดแก้ตัวได้ละ พี่รีบเอาเงินของน้องเนี่ยคืนเขาไปซะ
จ้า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 คืนนะคืนของน้อง100 บาทจ้ะ
อีกอย่างหนึ่ง แล้วก็เอาไม้ให้ผม 2,000 ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยผมจะแจ้งตำรวจนะ
โอ้จ้า2,000เนาะโอ้ เก็บก่อนโทรศัพท์อะเก็บ โอ้นี่จ้ะ2,000 2,000โอ้ยเหลือ100 เดียว
ผมขอเตือนพวกพี่สองคนไว้เลยนะ อย่าหากินกับคนด้วยวิธีต่ำๆแบบนี้อีก ถ้าผมเจออีก ผมไม่ปล่อยเอาไว้แน่
จ้าจ้าจ้า
ส่วนน้อง คุยกับเพื่อนน้องเองนะ พี่ไปก่อนละ
อีไหมฉันก็ได้